สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งเช่นเคยนะครับ ก็อย่างว่านะครับ บางครั้งก็แถวบ้านเรานะครับ แถวทีมงานบ้านกรวดเราก็มีแต่รถดันแบบรถเล็กครับ นี่มาเจอรถ เขาเรียกรถอะไรเนี่ย แทรกเตอร์ครับ เรียกแทรกเตอร์ครับ ดันแบบ อื้อหือ ล้อไม่มีฟรีครับ วันนี้อยู่กับทีมงานเสี่ยโสครับ ปลายไม่มีปัญหา สุดยอดเลย นี่ครับ มาแล้ว ดันนี่แบบ อื้อหือ ดูแท็ก แท็กหมด หายหมดแล้ว ไม่มีแท็กแล้ว ดูรถสิบล้อครับ แรงครับ แรง เดี๋ยวเราจะมาถ่าย โอ้ สุดยอดเลยเว้ย ถอยขึ้นกองเลยครับ ไอ้ สุดยอด สุดยอด ยกล้อโชว์ครับ ยกล้อโชว์ครับ แน่นอนจริงๆ เดี๋ยวรอบหลังให้ยกสูงกว่านี้อีก เดี๋ยวเรามาดูแทรกเตอร์กันต่อครับ ดันแบบสบายๆ เลยอะ ตัว โอบดิน ไว้ได้แบบสบายๆเลย โอ้ถ้าเป็นรถไถนี่ จบเลยครับ ถ้าเป็นรถไถ ถ้าเป็นรถไถนี่จบเลยนะ ดูอ่ะมันงัดขึ้นไปแบบ เต็มหน้าได้เลยอ่ะ คนขับนี่ต้องฝีมือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยขับครับ อยากจะลองขับดูไม่มีคนถ่าย แท็กนี้ไปหมดแล้ว นี่ครับ10 ล้อ มาแล้วครับ เราดูแต่6 ล้อวันนี้พามาดู10 ล้อกันบ้างครับ แต่เราพามาดู10 ล้อกันบ้างครับ โอ้โห โอ้โหยกล้อเลยครับ เรื่อยๆครับ ตัดแบบสบายๆอ่ะ โอ้ถ้าเป็นรถไถบ้านเราเนี่ย ไปไม่เป็นเลยนะเนี่ย กอง10 ล้อกองหนึ่งเท่ากับ6 ล้อ2 คันนะ ประมาณนั้นแหละ เขาเลี้ยวยังไงมันไม่มีพวงมาลัยอ๋อเป็นตัวดึงเลี้ยว เป็นตัวดึงเลี้ยวเอา เออ เดินแบบสบายๆเลย แน่นเร็วด้วยถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าแท็กมันใหญ่ๆอ่ะ ดินแน่นแน่นเร็วด้วย ดูหกล้อครับจะถอยขึ้นไปครับ ขึ้นไปได้หรือเปล่าโอ้ยยังมีหกล้อไป ถอยไหวเปล่า เออ ไหวเฉยยังไง แป๊บเดียวเองดินแข็งเลย รอบแรกย่ำทาง ไม่ต้องเร่งๆ สบายๆเลย ดูครับ หกล้อเนี่ย ดันกอง <laughs> ดันครั้งเดียวหมดเลยอ่ะ โอ้ แน่นอนอ่ะ หมดแล้ว ปากเดียวครับ หมดเลย เอ๊ะ ใช้แทรกเตอร์ดีอย่างงี้เนาะ ปากเดียว ครั้งเดียวด้วยครับ หมดเลยหกล้อ ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ